คำเตือน ลดเสียงหูฟังก่อนที่จะเปิดคลิปต่อไปนี้นะ
ที่ตั้งแคมป์ใกล้ซากปรักหักพังอาร์เทคกำลังจะปิดตัวลงเนื่องจากมีการรายงานว่า เดี๋ยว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 กูพูดส่วนนี้ไปแล้วนะเมื่อคลิปที่แล้วนะ ไม่ต้องพูดซ้ำนะ โอเค เราไปดูคลิปกันเลย เย้ <sighs> ดูเหมือนว่าวัดนี้จะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเรานะตอนนี้ อืม ถ้าเกิดหันหลังกลับไปแล้วก็คงเป็นไอเดียที่แย่มากๆเลยแหละ อุ้ยเสียง
ตัวอะไรนะ มาทางนี้ทุกคน
ปะปะ
The Mummy Return
มีเสียงฮัมด้วยวะ
มอมีแม่
อุ้ยไฟเขียวน่ากู
อืมมอมีสิ
ข้างหน้ากระดาษเหรอ บันทึกของนักสำรวจ เอ่อมามามี
ใครฟันอะไร
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ขวาน
อะไร
ตึงตึงตึง
Let's go
ไม่น่ารอด
ตึงตึงตึง
Let's go
โอ้ยเฮีย
มึงหันข้างหันข้างไว้หันข้างง่าย
<laughs> เดินแบบไม่สนเฮียอะไรไง
<laughs> เออ ใช่ใช่เฮีย
แล้วกูผ่านแล้วกูผ่านด้วย
อ้าว
ไอ้สัตว์
ไม่สนอะไรแล้วเดินไปเลย
แม่งบอกเลย ไป let's go
Let's go กูเจอประตูขาวจ้า
รอก่อน รอมาก่อน
มันไม่ใช่ประตูขาว มันคือ เขาวงกต
เอาเยอะเหรอ
มัมมาเมีย
โอ้ของกดเกมนี้ง่ายเกินอ่ะ ออกขวาแล้วก็ตรงแค่นั้นเอง
เชี่ยมีเสียงด้วยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย stamina หมด
โอ้โคตรมืดอ่ะ มาเอามาขวานี่มา
มามาขวาตาม
กูถือกระโหลกรอละ
กูตามเอฟไปกูอยู่อันดับสองเอง
กูถือกระโหลกรอละ
<laughs> สารคดีแบกิว
ไอ้โฟนเรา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 ต้องอยู่หลังเพื่อน
โอ้ข้างหน้า ข้างหน้าเห็นอะไรแวบๆ เหมือนมีเรื่อง
แม่มึงอะมึงช่วยกูถือไฟด้วยจัดแม่งมืดไอ้เหี้ยนี่ถือกระโหลก
ตรงไปตรงไปไป
ถือกระโหลกหาแม่มึงอะ
นี่เดี๋ยวซ้ายเจอกุญแจ
กูรอละ
เก็บกุญแจก่อนมึงใช้มึงอย่าลืมใช้หน้ากากกันนะ
What?
เอากูกูรออะไร
เอ้ย
เก็บไหม
มันมา มันมาคามุย
หายตัว
มัมมี่รีเทิร์น
มากันหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่ขายตัวกันหมดเลยสัตว์
คามุย
ไม่ใช่ว่ามันเฝ้าอยู่ใช่ไหม
นี่ทางนี้
เออไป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  เปิดได้ไหม เฮ้ยข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้ามี quest นี่มันตัวหน้าหน้าปกเกมนี่หว่า มึงคุยแม่งงี้ The choice is yours คือตัวเลือกก็คือนายเอ้ย เอาไงดี Random player เอ้ยไอ้เหี้ยเรื่องอันนี้เลยไอ้สัตว์อ s ซูเมส
ตอนนั้นขวามันจะสุ่มผู้เล่นเตะ
แล้วอันขวาคืออะไรอ่ะ
อันขวาคือมันจะสุ่ม
ผู้เล่นเตะออก
player สุ่มคนเล่นเตะออกเว้ยแล้วก็ไม่ต้องเล่นเขาวงกตเว้ย
เตะให้คนออกสว่าง
กดเกียร์หนีกู
มันสุ่ม
เอ้ย
ไม่ไม่เราจะไม่สุ่มเตะเว้ยเราจะไปพร้อมกัน
แล้วก็ตายไงครับวงก
อ๋อมันแบบให้เหมือนเรียกว่ามีคนให้มีคนรอดกับคนแบบถ้าเราไปตายก็ตายกันหมดเลยอย่างงี้วะ
ใช่ ใช่มันคือการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเว้ย
เออ ถือนำที
มุยได้ เฮ้ยมันมามันมาคามุย
ไปแล้วโกโก้
ไม่ใช่มันอยู่หลังกำแพงหรอ
อ้าวทำไมมากันสองคนนะ
อโปมันอยู่หลังกำแพงนี่
โคตรใหญ่เลย
ทำไมเรามากันสองคนนะ
เออไปกูมากันสองคนเนี่ย
ไม่ไม่มัน
คนอื่นหายไปไหนหมด
ไอเอฟเอฟมันอยู่หลังกำแพง
มึงดูข้างบนดิ
อ๋ออยู่หลังกำแพง โอ้ยเหี้ยน่ากลัว โดนได้ไงอ่ะ
ไปทางนี้น่าจะตายเลย ลองเข้าไปใกล้ๆไหม
ไปเดอะแมน สไปเดอ
เฮียโฟน
ถือกระโหลกเลยค่อยเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
ไปตายยัง
แม่มึง
กูกูกดเข้าเลย กูกดเข้าเลย
แม่มึงอ่ะไอ้เฮียแล้วกูมาอยู่ตรงนี้คนเดียวไอ้สัตว์
ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ยังไม่
เอ้ย
รอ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 ไอ้นี่
มารับหนูหน่อยแม่
พวกกูติดอยู่ที่แมงมุมอ่ะปีเตอร์
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงโอ้มันอยู่ตรงนี้แผนที่โอ้
แทนที่
โอ้
ใส่พวกนี้เนี่ยเรื่อง
ใช่มี ruby emerald แล้วก็โก ซึ่งที่
เอฟเอฟเอฟ จำจุดเกิดได้ไหมจำทางจุดเกิดได้ไหมเดินมาจุดเกิดก่อน
ไหนอะ
เออจุดเกิดละอ่ะแล้วก็ตรงไหน
เราเราอยู่ตรงนี้ไว้โฟนเราอยู่จุดแดงนี่
แล้วมันว้าร์ปอ่ะ
งั้นที่เราเจอก็คือ emerald ซึ่ง emerald แม่งห้องปิดตายเลยนะไว้โฟน
ไปทางขวาเว้ย
โอเคเอฟอยู่ไหน
มึงอยู่ตรงไหนอะ
ไหนแผนที่มึงวะ
เฮ้ยข้างหลัง
นี่เหรอ
โอ้ยเฮียมันว้ามาจากไหนเนี่ยแม่มึงไงตา
ไปที่แมปเก่าอะ
นี่มันแมปเฮียเลยทำกูงงไปหมดละ
มึงดูทางนั้นดิโฟเฮ้ย
ไอผีไอผี
ใครจะถือ emerald ถือไว้สักคน
ถือไว้หมดเลย
กูกดไว้ห้าอันอะ
โอ้ยเชี่ยตกใจ
อะอะไรอะ
กูเผลอไปใช้หน้ากาก
อ๋อ
เกอเกอ
yes โอ้โห
กดกูกลัวกดโดนกุญแจว่ะเพื่อนโดนกดกุญแจคือกูหลง
ผีมันดักหน้าห้องปะ
ใช่ดักดิ
ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
แม่
หน้ากากมีไว้ทำเฮียอะไรอ่ะ
กูตาย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ผีอยู่ตรงกูแล้วกูกดใช้หน้ากาก
เอ้ยเอ้ยไปไปตอนผีเลยไปตอนผีก่อน
ได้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 
มานี่ ผีเอ้ย
แล้ววะ
ไอโฟน
มันไป
ไอโฟน
ผีมาแล้วเพื่อนหนีเร็ว
กูไปใส่ก่อนดิเฮียโฟน
เออ
สีแดงสีแดงไอ้ตัดแล้วมันสี
สีแดงเลย
ไอ้นี่ตาถั่วปะเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็กลับไปเอาสีเหลืองต่อ
สีเขียวต้องเร็ว
ตอนเนี้ยตีแม่มึงแน่
หนีแม่งเลย
มันติดกำแพงมันติดกำแพงมันติดกำแพงเพื่อน
ลองกูหนีแล้ว
มึงก็รีบกดใช้อะมันในนี่มันจะมันจะดีเลยนะคุณดาวกูรอให้
ครูดาวหรือว่าชีวิตหนึ่งได้แค่แม่มึงตายเหี้ยเกิดมาเจอหน้ามันเลย
โอเคมันเข้ามาแผนที่ไป
กู โอเคเกิดมาออกขวาแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทางขวาแล้วผีมันอยู่ตรงหน้ากูมาฆ่ากูมา
โอเคไปตาม
<laughs> โอ้ยเฮีย เฮีย stamina หมด
อันนี้บอกว่าไม่รู้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเรามาหยิบไอ้เฮีย
เอา
เนี่ยเจอถึงแล้ว โอ้
โอ้พ่อมึงอะโคตรเร็วเลย
เอาไอ้เฮียกูกูไปพอกับไอ้ห้อยเลยไอโฟนรอดไหม
ตรง
ทางมันไป
เดี๋ยวกูไปรอ
ไหนอะ
ทางไหนอ่ะ
นี่นี่นี่กูได้ยินเสียงหัวใจนั่นไงโอเคกูตาย
เออมันไปแล้วมันไปทางอื่นแล้วไปทางอื่นแล้ว นี่ไงนี่ไงเนี่ยเออมึงรอดไปดิไอ้โฟ
เนี่ย ดีจ้าโอ้ยเฮีย
เอ้ยโอ้ดีนะกูกดหน้ากากทันไอ้เหี้ยมือไวจัด
เฮ้ยไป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 รอต่อรอต่อ
มาแล้วมาแล้วมาเลย
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าห้องเลยโน่
อ๋อหน้าห้องทำไม
รอมันจุดเกิดเลย
ได้แล้วเพื่อน
อ๋อมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้เอาไม่ออกไม่ได้พ่อมึงอะ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วไงต่อ
ไม่ได้วะยี่
แล้วทางไงต่ออ่ะ
เออ
ประตูไหนเปิดป่ะต้องกลับที่เดิมเปล่า
เอ้ยประตูหลังเปิด
โอ๊ยไปไปไป
เนี่ยประตูหลังเปิดอะ
อื้อหือ
เออมามา
ไปเลยไปเลย
let's go
เฮ้ยข้างหน้าว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย ห้อยของโปรด
ใช่ วิ่งแบบไม่คิด
ไอ้
เดี๋ยว
เหี้ยอะไร
เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมของตัวใหญ่แต่ว่า
โอ้โห
ไปแล้วกู speedrun
ดู เอากูตกไอ้เหี้ยแม่งเป็นเขานี่หว่า
กู speedrun
แม่มึงอะ
แล้วกูรอดแล้วกูรอดกูงงแล้วกูรอดไง
รอด ไปเลย เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ความรู้สึกแปลกๆของคุณลอยอยู่ในอากาศ มันเหมือนเกือบจะที่ว่าคุณนั้นถูกคาดหวังไว้ให้อยู่ที่นี่อยู่แล้วแมปนี้มันดีจังวะ <laughs> โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเรือ
เย้
เดี๋ยวมาละ
looking on the
เฮ้ยกระโดดได้แล้วทุกคนลุยเลยกัปตัน
ขับไงอะ เอามาขับไปเองอะใคร
นี่ไง
เอ้ยมุมมองบุคคลที่สามได้แล้วเว้ย
อ๋อกูอะเป็นคนขับเองอะมันดีเลยจังวะ
เออ
เห็นได้คอไอ้เหี้ย
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไปข้างหน้า
คือมันแดกเรา
นี้
เอ้ยเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง
เออมันไปดิ
เฮ้ยทำไมหัวกูหาย
ให้เปิดไฟทั้งหมดสามดวงเหรอเปิดไฟอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรือแม่งไม่เบรก เบรกเฮ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นปะเชี่ยนี่เราต้องหนีผีในน้ำ
ไหน ไหนวะ
ไปคนขับเรือเร็วเร็วเร็ว
ได้เลย
กูว่าเราตายว่ะเพื่อน
มันมาแล้ว
โอเค
แม่มึงอ่ะ
ลา
ใครโดดไปอ่ะ
ไอโฟน
เอว
เร็วๆ
ไปเร็วไปเร็ว
เบรกไปอยู่เชี่ยเรือซิ่งจัด
เปิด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  สวย
อ้าว ผีหายแล้ว
แง่การที่มันนั่งอยู่ในเรือ
หายเฮียแม่งกรีดอยู่เลยสัตว์
ไป
ไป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 กัปตัน
เดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
ไม่น่ารอด
ใจใจกับตันคนนี้
กัปตันข้างหน้ากัปตัน
แล้วมึงจะโดดทำไมล่ะไอ้สัตว์ตลก
ข้างหน้ากัปตัน
สละเรือ
ไอ้เหี้ยเสียงกรี๊ดโคตรดังเลย โอ้
มึง
ปอน
ไปไปไป
เฮ้ยเรือเรือจะขึ้นฝั่ง
ไป
เหี้ย
ซีนมันสักแซ
เปิดแล้วเปิดแล้ว ไงต่อ
เออขึ้นแล้วเว้ยเพื่อน
ก็คือก็คือกับตันแล้วเว้ย
เฮ้ยนู่นนู่น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
เอ้าเรือติดฝาไอ้เหี้ยแล้วทำไงอ่ะ
ช่างหัวเรือแล้วโดด
ต้องเดินไปเหรอ
ช่างหัวเรือแล้วมาว่ายน้ำซะ
ไอ้เหี้ย ว่ายน้ำก็ได้วะ
เมื่อไหรจะถึงวะ
โคตรน่ากลัวมึงลองมองใต้น้ำดิโฟนไม่
ได้วะ
ผ่านไปแล้วกูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
ตัวอะไรใต้ใต้น้ำน่ากลัว
กูผ่านแล้ว
ไอ้โฟนเรากูได้โฟน
แม่งเป็น third ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยแม่งเป็น
รอรอ
first อยู่
อืม เราเดินไปก่อนเลยไหมห้อยหรือว่ารอมันนั่นเนี่ยจบแล้วเนี่ย
รอรอรอ
chapter หนึ่ง complete
เอฟกำลังปีน
เออจบละ
แป๊บนึงกูขอเห็นรูปจบ